เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมในที่สุดวันนี้นะครับ Collaboration กับเกม Super Dragon Ball Hero ฉลองครบรอบปีที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ได้มาถึงเกม Dokkan Battle เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ มีอีเวนต์หลากหลายเข้ามาให้เราเล่นนะครับผมแน่นอนว่าตัวละครที่เป็นหมุดหมายสำคัญนะครับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมของการขาย Super Dragon Ball Hero รอบนี้นั่นคือ Super Saiyan God trunks xeno นั่นเองนะครับผมก็เป็นทรังที่ดูเท่กว่าทรังที่อยู่ในเกม Dragon Ball Hero จริงๆซะอีกนะครับเพราะว่าลายเส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ accurate มากขึ้นนะครับผมแต่ยังไงก็ตามนะครับตัวละครที่น่าสนใจมากๆในรอบนี้นะครับหมายถึงว่าในเรื่องของความเก่งนะครับผมและความมีประโยชน์ในการเล่นนะครับนั่นก็คือ pan xeno นั่นเองตัวนี้นะครับตัว support นะครับมี stun มีหลบมีเอ่อ critical ให้นะครับเรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างนะครับผมในตัวเดียวนะคือดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ Dark King นะครับผม mechikabura นะครับก็เป็นตัวละครที่ดูตีได้แรงเหมือนกันนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับโอ้โห Supreme Kai of Time นี่ผมยังไม่ได้เห็นความสามารถนะเพิ่งจะได้เห็นเป็นครั้งแรกนะครับ ยาวมากๆเลยนะครับ อะไรมันจะยาวอู้หูแล้วเนี่ย <laughs> light novel เป็นโลเบลนะครับผมก็เพิ่งจะเห็นความสามารถเหมือนกันนะตอนที่มันปล่อยมาก่อนอันนี้เราไม่ได้เห็นนะครับแล้วก็มีด่านเก็บเหรียญ Awakening อะไรกันไปนะครับผมบอกตรงเลยนะการ์ด mechikabura โคตรห่วย <laughs> มันไม่ดูไม่สวยเลยดูเหมือนแบบตัวละครแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะหลุดมาจากเกมคาเมนไรเดอร์อะไรที่มันแบบที่มัน ดูโบราณนะฮะก็เลยดูเฉยๆแล้วดู pose เพิร์สอะไรมันก็ดูแบบดูเซ็งๆนะดูมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรแต่มันเป็นการ์ดที่มาจากนะครับผมภาพ art ที่มาจากการ์ดเกม Super Dragon Ball Hero จริงๆนะครับผมทุกใบที่เป็นร่าง Awaken นะครับมีการ์ดจริงของมันหมดนะครับผมใครที่ชอบสะสมนะไปสะสมต่อกันกับเกม Super Dragon Ball Hero ก็ได้นะครับมีตัวไปต่อเยอะมากนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ดีมากๆที่ผมเรียกร้องมาในรอบนี้นั่นก็คือการ อี ซี เอ นั่นเองนะครับผมเหมือนจะมีซื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับได้ Great Chance to get Great Chance อะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าซื้อแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ได้เพชร <laughs> โอเคเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะดูกันพร้อมกันเลยนะครับเราก็จะมาเปิดตู้ด้วยนะครับวันนี้ ได้หนึ่งร้อยเพชรโอ้โหแพงมากเลยนะ พันห้าร้อย ได้เอ่อเพชรเทานะครับซึ่งเราสามารถแลกใครได้นะครับเราเลื่อนมาดูก่อนนะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับเพชรเทานะฮะเลือกตัว ที่จะได้ อี ซี เอ ในรอบนี้เหรอโอ้ความจริงก็แทบจะเลือกตัวอะไรก็ได้ในตู้หนึ่งตัวเลยนะเนี่ยสองตัวเลยนะครับผมอืมผมไม่มีหลายตัวนะไม่มีไอ้นี่ไม่มีไอ้นี่ไม่มีแก๊งคูลเลอร์แก๊งฟิลรอบที่มันมานะครับมันไม่น่าสนใจนะครับดูอย่างนี้เห็นนะมันมันดูไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่นะผมก็เลยข้ามไปนะฮะก็เลยไม่มีเลยนะครับเปิดไม่ได้เยอะ รอบนี้ผมสามารถแลกโอ้โหน้อง Supreme Kai of Time ได้นะครับผมดีมากเลยนะฮะแล้วก็โอ้โหแลกตัวเก่าๆได้หมดเลยนะครับก็ พันห้าต่อตัว <laughs> แพงไปหน่อยนะฮะมันก็นะฮะพันห้าก็นะครับ <laughs> ก็ลองแล้วแต่นะแต่ละคนใช้เงินไม่เหมือนกันนะครับสามารถเลือกได้นะครับก็ถ้าใครไม่ได้เอาเงินไปทำอย่างอื่นก็พันห้ามาเอาตัวละครมาเฝ้าคลังเล่นๆก็เท่ดีเหมือนกันนะฮะโอเคแต่เราก็สามารถแลกด้วยเหรียญได้เหรอ แลกไม่ได้ <laughs> ตกใจนึกว่าแลกได้แหมเปิดสะสมเหรียญฟ้ากันไปนะครับผมส่วนตู้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับอืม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 นะครับก็มีตัวใหม่ๆมามีโกเบเซโนที่ผมไม่เคยอยากได้แล้วนะคือเบเซโนผมลุงล้นไปแล้วนะครับส่วนโกเซโนน่าจะปลดสองทางนะครับก็ดีมากๆเลยแหละแล้วมีตัวที่มันได้ไปต่อขึ้นมาอยู่หน้าปกรอบนี้ด้วยนะครับก็ถ้าได้ก็ดีนะไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรผมจะเปิดเท่าไหร่ดีโอ้มีอ๋ออันนี้สามสิบสามรอบเป็นตู้ category อะเนี่ย น่าสนใจนะฮะคือ ถ้าจะเอาพันห้าแล้วมาเปิดนี้ <laughs> เอออันนี้เหรอมันจริงๆแล้วนะครับไม่ค่อยน่าเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่ามันเป็นตู้ limited มากๆนะครับสำหรับตู้แบบนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตู้ category แบบนึงนะ crossover summon ที่ผมบอกได้เลยว่ารอบนี้น่าจะคุ้มนะตู้ แต่ตู้หันเนี่ยเปิดเด็ดขาด <laughs> เอาละฮะโอ้ดูดีนะครับเอ้ย ผมว่านะครับผมน่าสนใจทีเดียวนะครับตู้นี้นะครับใคร ไม่อยากเปิดเยอะอยากเฉพาะเอาตัว อี ซี เอ มาใช้ไม่อยากได้ตัวใหม่ก็น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับดึงดูดทีเดียวนะโอเคนะครับได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะมาเปิดตู้นี้กันนะครับผมสำหรับผมนะ ได้หมดเลยนะครับ <laughs> อะไรก็ได้ครับผมเปิดกว้างนะครับผมได้ตัวอะไรมาก็เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นอะไรเงี้ยนะฮะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าอยากได้ใครจริงๆก็อยากได้สามตัวหน้าหมดเลยนะเท่าๆกันนะฮะ mechikabura จะน้อยหน่อยทรังกับปังได้มาสองตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับน่าจะปิดตู้ได้ดีโอเคเรามาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะผลประกอบการการันตีอยู่แล้วนะครับว่าจะได้ตัวที่เป็นตัวละคร ในตู้ <laughs> เออมันไม่ได้หลุดออกไปนะ แต่ว่ามันมันไม่มี อันนี้มันการันตี feature อะไรมั้งใช่ไหมอืมน่าจะใช่นะ มันจะไม่มีแอนิเมชันอะไรพิเศษนะเพราะตัวในตู้เป็นตัวธรรมดาหมดเลย ระหว่างทางนะครับนี่ถ้าเราได้ตัวอะไรมาแบบนี้นะครับกำไรนะครับนาเนสโทวะดีมากเลย มีขายอยู่ในตู้ด้วยผมมีแล้วนะครับก็ไปปลดเส้นทางไป ระหว่างทางคือกำไร แต่เราไม่น่าจะได้กำไรอะไรเยอะ <laughs> ดูจากดวงโอ้ได้ Supreme Kai of Time Brain Watch นะครับ อืม nice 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 โอเคมันติที่สอง ก็เป็นแก๊งสามช่าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรพิเศษนะครับ เบาเสียงนิดนึงคาเมฮาเมฮ่าดังเลื่อน ไม่มีอะไรพิเศษรอแค่ระหว่างทางอย่างเดียวถ้ามีอะไรดีๆมาก็ดีถ้าไม่มีอะไรดีๆมาก็ ถือว่าเกลือไปใครได้ระหว่างทางเยอะโชคดีนะเป็นคนที่โชคดี เราได้ฟิลนะครับผมไม่ ไม่มีความอยากได้เลยนะครับแต่เป็นระหว่างทางรอดไปนะครับเป็นระหว่างทางรอดไปยังรอดไปโอ้ได้วีเจ็คใช่ไหมไอตัวนี้ดีนะครับผมเวจิคูสนะครับได้ไปต่อนะครับผมแล้วก็เป็นตัวสาย stack นะครับดีมากๆเป็น super buff ให้กับทีมโปตาร่าเลยนะเพราะว่า คนอื่นเขาฟิวชั่นไอ้นี่โปตาร่านะครับดีมากๆนะครับโอเคครับเอา take that นะครับแต่ยังไม่ได้ตัวหน้าใหม่สามตัวเลยนะเออตัวหน้าข้างหน้าสุดนะเออเราอยากได้ตัวข้างหน้านะครับขอสักตัวหนึ่งทรังก็ดีปังก็ เฮฮานะครับแต่คงไม่ได้แบบกะจะเปิดเอาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับโอวาริดะ แต่ก็เท่านั้น นะครับมันก็ได้หน้าตู้อยู่แล้วนะ แต่การเอามาแลกตัวหนึ่งเลยนี่น่าสนใจนะ ผมนี่ขาดแบบซูเปอร์ไซยันสามโกคูอะ แต่ก็ไม่ไหวนะครับแพงเกินนะ ระหว่างทางมีอีกไหม เหมือนจะไม่มีได้ซูเปอร์ไซยันสามเบจิต้าเซโนระหว่างทางนะอันนี้แต่ผมมีมีแล้วน่าจะเกือบล้นลุงแล้วนะโอ้ตัวนี้ก็ยังไม่มีเนี่ยได้ตัวไม่ไม่มีฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วนะได้โกแฮงคูสนะครับโกฮังคูสนะครับอืม <laughs> โกแฮง อันนี้อันนี้ยังไม่ลุงนะครับแต่ทำไมไม่เป็นโกคูวะแม่งเอ้ยเป็นแต่เบจิต้าอ่ะเปิดต่อ น่าจะเปิดถึงเท่าไหร่ถึงสักพันเม็ดแล้วกันนะเออสามร้อยห้าสิบกำลังดีนะครับ เรื่อยๆมาเรียงๆเสียประมาณนี้พอแล้ว ดูสิว่าจะเป็นอะไรครับตัวนี้ ไม่คิดจะให้ทรังตัวไหนเลย <laughs> แหมโอ้ได้โกเทงคูได้ตัวได้แต่ตัวตัวฟิวชั่นอะไรหลังตู้ที่ได้ไปต่อกันเลยนะคือมีมีอะไรให้ทำนะไม่ถึงกับเหงานะครับ แต่ไม่ได้คิดจะให้เรา เอ่อได้ ทรังทรึงอะไรบ้างเหรอมันออกยากจังวะ เล่นตัวเหลือเกินนะฮะ มาแล้วครับ mechikabura นะครับผมโอเค น่าจะแรงนะครับตัวนี้ art นี้ดูดีกว่า art ที่มัน Awaken อีกนะดูมันใหม่นะ เออดา art นี้ดูดีนะครับ art Awaken ดูแบบอิงเอียงยิงพลังนะครับ สวยอ่ะ <laughs> พลังไม่ขยับเลยนะตัวขยับ <laughs> โอเคถ้าถ้ามัน อี ซี เอ สติ๊กเกอร์น่าจะดูดีนะอืมโอเคได้ตัวใหม่มาแล้ว เลยอย่างน้อยสาม multi นะครับโลเบลูไอไอตัวที่อยู่ข้างหน้านี้เราได้สองตัวแล้วนะครับอืมได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> คำจริงนี่สองตัวนี้เราอยากได้นะครับยังไม่โผล่มานะครับเล่นตัวละเกินโลเบลเฉยๆนะครับได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ สาย เลขานะครับ <laughs> ใครเป็น main สายเลขาก็จัดกันได้นะครับโลเบลู <laughs> เจ้านรกจึงต้องมีเลขาโคตรตลก มาครับ ของแถมระหว่างทางเป็นโกคูสามเซโน่นี่จะยิ้ม ยิ้มปริ่มนะครับ นานๆทีปีหนึ่งเปิดสักทีหนึ่งนะครับ ตู้นี้ ชอบไหลเลย <laughs> มีแววเริ่มไหลถ้าทรังไม่มานี่เผลอๆไหล แอบอยากได้ทรังนะครับ เพราะไงผมก็ชอบทรัง รอบนี้ มาแล้วโกคูอันนี้หน้าตู้นะครับ ดีนะครับ เพราะว่าโกคูผมยังไม่ลุงนะครับ ได้ครับเหลืออีกหนึ่งทางนะครับสำหรับโกคู และเก่งด้วย <laughs> ประเด็นคือโกคูแม่งคือมันพอ awaken อะแล้วมันเก่งเท่ากับเบจิต้าเลยมันเหมือนกันอะมันซับแค่คนละครอบครัว เพราะฉะนั้นผมโอเคนะครับ รอบนี้หยำฉากับบูนะครับ แต่เป็นโอวาริดะนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ fake out fake out <laughs> ด้วยคำพูด แต่มันได้หน้าตู้อยู่แล้วล่ะ อืมเพราะทุกรอบเราก็ได้หน้าตู้ตลอดนะครับ ระหว่างทางคือกำไร ก็อย่างนี้ทุกปีนะ <laughs> หน้าตู้การันตีอะไรอย่างเงี้ย โอ้ มันต้องโดนแหละนะ มันต้องโดน โอ้ แล้วเป็นระหว่างนะ โอ้ แล้วเป็น brainwash เป่า brainwash มาทำไมอีกตัวหนึ่งครับ มันเก่งเหรอ ขอดูดิ Clearly Red Defense หนึ่ง turn เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปดูร่าง Awaken ไม่มีร่าง Awaken ด้วย อี โอเค Lower Attack Defense โอ้โหแล้วมันยาวขนาดนี้ตั้งแต่ยังไม่เปลี่ยนร่างเหรอ Rare Chance of Stun All Enemy อ่ะ Rare Chance เนี่ยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ additional เก้าสิบ when performing additional เก้าสิบ when target is attack down additional เก้าสิบ when target is defense down additional อีก เก้าสิบ when target is seal แล้วก็ถ้าเกิดโอ้โห คือคือ additional attack บวกทุก debuff แล้วบวก debuff ละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แล้วตั้งต้นอีกเยอะมากนะครับ แต่ว่าตัวอะไรมันจะไปโดน debuff สักขนาดนั้นนะมันก็ตายไปเถอะนะครับ <laughs> ตัวมีแต่ตัวใน Super Battle Road ซึ่งไม่น่าจะโดนเยอะขนาดนั้นนะครับ มันอะไรมันจะแบบโอกาสได้ได้ full passive น้อยมากนะ แต่ attack defense lower นี่ง่ายอยู่นะ เพราะว่าถ้าตัวมันเองก็ตี lower attack defense ชาวบ้านเขาอยู่แล้วนี่ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันตีซ้ำอีกทีหนึ่งอ่ะมันก็จะสามารถ ตีได้แรงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจนะเออแต่ว่าก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้ไปต่อด้วย โอเค เปิดต่อนะครับ multi นี้ ก็จะเหลือพันเม็ดพอดีนะครับ ผมเท่ากับผมเปิดไปแล้วสามร้อยห้าสิบแหมไหลทุกทีนะ แต่ว่าประมาณนี้แหละ นะครับ ขอให้ได้ทรังหรือปังจะดีมาก ปังได้ไปต่อทรังได้ไปต่อ ไอตัวที่ได้ไปต่อดี มาครับ โกคัว โดโดเรีย ทาเบิลโดโดเรียไม่เกี่ยวเลย โทละ โอ้ ได้โลเบล โอเค ฮึมแต่ ทรังกับปังไม่ออก มึงจะออกยากอะไรขนาดนั้น ไม่ไม่เล่นก็ได้ เออ ยอมแพ้ไม่เล่นก็ได้นะครับผม Raise Defense หนึ่ง turn Seal Super Attack Passive Attack Defense แปดสิบเปอร์เซ็นต์ National แปดสิบ National หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น Seal Rainbow เอ่อ Randomly Change Rainbow เหรอ อืม ดีนะ แล้วก็สมกับเป็นเลขานะ ที่อุตส่าห์ Random เปลี่ยนลูกแก้วให้เป็นลุงนะดีมาก High Chance Evade High Chance of Foreseeing Super Attack when another โอ้โห โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเห็นไม้ตายเหรอวะ <laughs> คือบางทีก็ไม่ทำงานใช่ไหม <laughs> มีอย่างนี้ด้วยวะ โอเค สามร้อยห้าสิบ เม็ดนะครับ จบไปแล้วนะครับ เราไม่ได้ทรังกับปังนะครับ ส่งท้ายร้อยเม็ดแล้วไหลไหล ร้อยหรือร้อยห้าสิบ <laughs> จะได้ครบห้าร้อยพอดี โอ้ ว่าไปว่าไป อ่ะ ลองดูลองดูลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ กลายเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดจนกว่าจะได้ทรังไง มันจะไม่ถูกไงฮะ ควรจะแบบทำใจว่าเออรอบนี้เราไม่ได้ทรังนะอะไรอย่างนี้ แน่แต่ก็ตัวสาแบบนะ รออีกปีนึง เอามาจริงๆ ผมไม่ได้เมนเล่นทีม Super Dragon Ball Hero นะครับ แล้วผมก็ว่าทีมมัน ถ้าถ้าจะเปิดได้ทั้งจริงอ่ะ ควรจะเปิดได้ปังด้วยไง เออ แล้วมันจะหนักหน่วงเกินไปนะครับ นี่หลังตู้ไม่ค่อยออกเลย โกคูเซโน โอเค แต่ดาวลุงก็ดีนะโหโอเค มาตีนี้เลิศเลิศสเปนแตนนะครับ ดีที่เปิดต่อนะครับผมได้มาแล้วนะครับผมซูเปอร์ไซยัน trunks xeno พร้อมกับโกคูเอ่อเซโนนะครับผมที่เป็นดาวรุ้งด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ โอ้ ดาวรุ้งทั้งโกคูและเวจิต้าเซโนผมว่าผม happy นะครับ แล้วก็ซูเปอร์ไซยัน trunks xeno นะครับการ์ดโอ้สวยนะครับ สวยนะครับ art ดูดีมากเลยนะครับ ของจริงเมื่ออยู่ในมืออยู่ในจอเราแล้วเนี่ย อ๋อดูดีผมว่าร่างนี้แม่งหน้าตาดูดูดุไปหน่อยนึงนะฮะ แต่ก็ดูดูก็ดูอ่าโอเคละมั้ง นะฮะ แอบชอบหน้ารอบ art รอบนี้มากกว่า art อันนี้มากกว่านะผมโอ้ดูดีนะครับ แต่ได้มาแล้วนะครับทรังนะครับผมและผมว่าก็น่าจะพอแล้วนะครับผมเริ่มไหลไปนิดนึง แต่ก็ไม่แน่นะครับ หลังไมค์หรือในไลฟ์อาจจะเปิดต่อนะครับ อย่าลืมเข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะ ใกล้จะเท่าไหร่ละ สองหมื่นสามพัน แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ consider กด subscribe ผมด้วยนะครับผมส่วนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตู้นี้ถ้าจะให้ถามว่าเปิดควรเปิดดีไหมนะครับ ใครที่ยังลังเลผมว่าถ้าไม่ได้ดูแล้วไม่ได้ชอบอะไรเลยอ่ะแบบไม่ได้ชอบใครอ่ะผมคือผมชอบทั้งไงเออปังผมเฉยๆไม่เอาละช่างแม่งไม่ได้ชอบอะไรที่เหลือเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ข้ามก็ได้ แต่ถ้าจะเปิด ก็ถ้าเปิดขำๆอะเพราะว่าปีหนึ่งอะมันมาครั้งหนึ่งแล้วมันการันตีฟีเจอร์ เปิดเล่นๆ สักประมาณ ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดกำลังดีนะครับผมอย่าโถมมากเกินไปนะมันเปลืองนะครับผม โอเคนะครับ และนี่คือตู้ collab นะครับ Super Dragon Ball Hero นะครับผมเป็นยังไงบ้างทุกคนนะครับผลประกอบการเป็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บอกเข้ามาเลยนะครับว่าทุกคนดวงดีเป็นยังไงหรือว่า ผมดวงดีเกินไปหรือเปล่า <laughs> ผมไม่น่านะเพราะว่าเกลือขนาดนี้กว่าจะได้ทำไมงั้นมันต้องทรังกับปังมา multi แรกแล้วสินะโอเคนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับอย่าลืมนะกดไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ